สวัสดีครับผมบอยรีวิวของนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องดนตรีที่เป็นกระแสมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงยุคโควิดแล้วนะครับผมได้เห็นหลายๆคลิปของทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับแล้วก็แบบมีความรู้สึกว่าอยากเอามาให้ภรรยาเล่นเพราะว่าทำไมถึงอยากให้ภรรยาเล่นทำไมถึงไม่เล่นเองเพราะว่าผมเป็นคนที่เล่นเครื่องดนตรีอะไรไม่เป็นเลยสักอย่างเดียวนะครับคือเป็นคนที่ชอบฟังแต่เล่นไม่เป็นแล้วก็เป็นคนที่แบบหลับยากก็เลยแบบพอไปได้ฟังเครื่องดนตรีเนี้ยที่แบบต่างประเทศเขาเล่นนะครับแล้วรู้สึกว่าเสียงมันฟังแล้วมันเพลิน มันทำให้เราแบบหลับง่ายหลับสบายนะครับก็เลยลองซื้อมาให้ภรรยาเล่นให้ฟังดีกว่าให้พี่แหม่มลองฝึกเล่นดูนะครับตัวนี้คือ อันนี้เลยครับนี่ หลายๆคนอาจจะรู้จักอยู่แล้วนะครับนี่ คาริมบ้านะครับตัวนี้เป็นคาลิมบ้ายี่ห้อหลิงติง เป็นของจีนนะครับสั่งมาจากจีนนะครับคือเสียงอะผมชอบตรงที่ว่าแบบเดี๋ยวให้ฟังเสียงให้ลองฟังเสียงก่อน เพี้ยนด้วย เอ้ยเสียงมันเวลาฟังแล้วมันเพลินอ่ะ มันเสียงมันเบาๆมันให้อารมณ์แบบ รีแลกซ์ผ่อนคลายนะครับแต่แบบอยากเล่นเองนะแต่เล่นไม่เป็นนะครับวิธีการเล่นก็ง่ายๆนะครับเพียงแค่เราดีดนิ้ว ลงไปที่เครื่องนะฮะ แต่ผมไม่รู้โน้ตนะครับเวลาดีดเนี่ยใช้ตัว เนื้อตัวนิ้ว กดลงไปแล้วก็ดีดให้โดนเล็บ อะไรประมาณนี้นะครับเรามาดูกันดีกว่าตัวนี้ผมสั่งมาจากใน Facebook นะครับใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของ Facebook เขาไว้ให้ร้านนี้บริการดีเพราะว่าเราไม่มีความรู้เรื่องคาลิบ้าเลยแล้วก็ถามเขาไปพี่อันนี้มันคืออะไรต้องใช้ยังไงนะครับตัวคาลิบ้าเนี่ยมันมีหลายคีย์มีคีย์ C A คือเหมือนแบบเหมือนคีย์ของเครื่องดนตรีทั่วๆไปนะครับแต่ตัวนี้ที่ผมสั่งมาเป็นคีย์ C นะครับเพราะว่าเขาบอกว่ามันเล่นได้แบบหลากหลายส่วนใหญ่ในตลาดส่วนใหญ่เนี่ยใช้คีย์ C เป็นหลักนะครับ ก็พอสั่งมาเนี่ยเขาก็จะใส่กล่องแพ็คมาให้อย่างดีนะครับแล้วก็ตรงหน้ากล่องมีแบบว่า แหมแทนคำขอบคุณนะครับถึงคุณบอยนะครับน่ารักอ่ะเขาจะมีอะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอันนี้พี่แหม่มน่าจะชอบเมียผมน่าจะชอบนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาแถมอะไรมาบ้างนะครับ ถ้าเราสั่งจากร้านนี้เขาจะแถมตัวนี้มาให้สติกเกอร์ที่เราจะจัดการแปะ Modify คาลิมบ้าของเราให้เป็นแบบสไตล์เรานะครับ เป็นสติกเกอร์ที่บอกคีย์บอกอะไรพวกนี้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมให้พี่แหม่มเขาจัดการเองเพราะว่าเราไม่รู้นะ แล้วก็มีถุงกระสอบตัวนี้มาให้เอาไว้ใส่คาริมบ้านะครับ อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆตรงนี้อะไร อันนี้ก็จะมีบอกคีย์อีกนะ มีผ้าเช็ด แล้วก็มีที่ห้อย มีอะไรต่ออะไรจุกจิกจุกจิกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ โอ้ แล้วตัวนี้นะ ผมถามเขาว่าผมอยากจะอัดเสียงคาลิบ้าลงในคอมพิวเตอร์ ตัวนี้นะครับ หลิงติงโมเดล LTK 17A ตัวนี้เขาแถมอันนี้มาให้ด้วย เครื่องอัดไอเนี่ยอัดเสียงอ่ะ มันจะต่อเข้ากับตัวหูฟังหรือว่าต่อเข้าคอมพิวเตอร์ แล้วมันก็จะอัดเสียงคาลิบ้าเราใส่ไปในนั้นได้นะครับ หรือว่าเราจะขยายออกลำโพงก็ได้นะ เฮ้ยนี่เจ๋ง พอเราเล่นเสร็จแล้วก็ อัดเสียง อัปโหลดลง YouTube เอาไว้ฟังแบบ เล่นไปสัก8 ชั่วโมงอะนะ หรือไม่ก็เล่นแค่แบบ3 นาทีแล้วก็วนไปวนมา เฮ้ย อันนี้ชอบ ผมชอบเสียงพวกนี้อยู่แล้วนะครับ มันทำให้เราผ่อนคลายหลับสบายดีนะครับ แล้วเขาก็จะมีตัวตั้งเสียงมาให้อีก เป็นค้อนนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราสั่งเองมาจากจีนนะครับ อาจจะถูกกว่าในเพจนะ แต่ ถ้าเกิดว่าเราสั่งจากในเพจเนี่ย เกิดความเสียหายเอามาแตกหักเป็นรอยเสียงเพี้ยน คือทุกตัวเนี่ย ผมว่าเขาบริการดีเขาแบบตั้งเสียงให้เราครบทุกตัวแล้วนะครับ คือ เราตั้งไม่เป็นนะเขาก็บอกว่าเอ้ยต้องมาตอกมานั่นมานี่บอกพี่ตั้งให้เสร็จเลยเขาแกะตั้งให้เลยนะครับ เราเอามาแล้วก็เล่นอย่างเดียว ถ้าเกิดเล่นเล่นไปเพี้ยนส่งกลับไปให้เขาตั้งเขาบอกว่าบริการตลอดอายุการใช้งานกันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ที่ผมเอามาเนี่ยน่าจะเป็นตัวเริ่มต้นไปลองให้พี่แหม่มเขาฝึกก่อนให้ภรรยาฝึกเล่นก่อน ถ้าชอบก็เดี๋ยวค่อยสั่งอีกเอาแบบหลาย ๆ คีย์เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหาเสียงของเครื่องดนตรีตัวนี้ไว้ให้เพื่อน ๆ ดูกันนะครับเผื่อใครที่ยังไม่เคยฟังนะครับ เสียงมันเพราะจริง ๆ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาไปอ้อนภรรยาให้เล่นให้ฟังหน่อยก่อนนอนนะ จะได้แบบบิวให้เราหลับสบายสบายนะครับ ก็เสียงเพราะจริงๆ โอเค บ๊ายบาย